สวัสดีนะครับ อีกวันหนึ่งนะครับ ผมวันนี้นะครับมีโอกาสนะครับ ผมได้นะครับขุดข่านะครับ อ่ามานะครับนำส่งนะครับจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ผมวันนี้นะครับก็มีนะครับ อ่า พืชเศรษฐกิจนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับที่อยากแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับชาวเกษตรและก็ที่รักนะครับในการทำเกษตรนะครับของเรานะครับผม พืชตัวนั้นคืออะไรนะครับผมก็อยู่ตรงหน้านะครับทุกท่านแล้วนะครับผมนะครับตอนนี้นะครับผม พืชตัวนี้ก็อ่า เข้ามานะครับเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับอ่านานแล้วนะครับหลายปีแล้วนะครับผมแต่ว่าทุกวันนี้นะครับผมก็ยังนะครับได้รับนะครับความนิยม อยู่นะครับเหมือนเดิมนะครับผม ชื่อของเขาก็คือข่าแดงนะครับผมเป็นข่าแดงเกษตรใหญ่นะครับผม นะครับพันธุ์แท้นะครับจากสวนเรานะครับย้ำว่าเป็นพันธุ์แท้แน่นอนนะครับผมนี่นะครับเอกลักษณ์ของเขานะครับผม ดูหน่ออ่อนของเขานะครับผมเราจะอ่าซูมนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับชัดๆนะครับผมหน่อใหญ่นะครับอวบสวยมากนะครับผมทุกหน่อนะครับนะ ดูนะครับสังเกตดูนะครับเพื่อนๆเห็นอะไรครับผมนะครับนะครับสีของเขานะครับจะเป็นนะครับ สีชมพูนะครับผมนะครับ สีแดงนะครับอมชมพูนะครับผมแดงนิดๆนะครับไม่แดงแปรดนะครับผมถ้าแดงแปรดนะครับไม่ใช่ข่าแดงเกษตรใหญ่นะครับผม จะเป็นนะครับข่า ตระกูลนะครับข่าตาแดงนะครับผมจะเป็นข่าแดงแล้วก็ข่าแดงเล็กนะครับผม ตัวนี้นะครับย้ำว่าเป็นข่าแดงเกษตรใหญ่นะครับนี่นะครับเขาจะเป็นนะครับ สีนะครับสีของเขาจะออกเป็นสี แดงอมชมพูนะครับนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับผมเอกลักษณ์ของเขานะครับผมนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับหน่อใหญ่ๆสวยๆนะครับ ข่าแดงเกษตรใหญ่นะครับผม แล้วก็จุดสังเกตจุดที่สองก็คือนะครับลำต้นจะอวบใหญ่นะครับเป็นสีน้ำเงินเข้มแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ นะครับ นี่นะครับ สีน้ำเงินเข้มแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับของข่าแดงเกษตรใหญ่นะครับผม ความยาวก็ ยาวนะครับถ้านะครับอายุเต็มที่นะครับจะปลูก ถึงอายุประมาณทักหนึ่งปีนะครับถ้าหนึ่งปีขึ้นไปนะครับความสูงจะสูงกว่าเรานะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึง สองร้อยนะครับเซนติเมตรเลยนะครับผม ดีไม่ดีนะครับถ้าใครบำรุงดีนะครับใส่ปุ๋ยดีพื้นที่ดินสภาพดีนะครับอาจจะสูงถึงสองเมตรห้าสิบนะครับผม ผมไม่ได้เก็บภาพตอนนั้นนะครับที่ผมถ่ายให้ดูนะครับผมปลูกประมาณหนึ่งปีกว่านะครับต้นพันธุ์นะครับแรกๆนะครับที่ผมซื้อมานะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะให้ดูท้ายท้ายคลิปนะครับว่าเขาสูงกว่าผม เกือบโอ้ เกือบเป็นเมตรนะครับผมสูงกว่าผมอีกนะครับผมถ้าปลูกอายุประมาณหนึ่งปีขึ้นไปนะครับผม นี่นะครับมาดูจุดสังเกตนะครับนี่นะครับ หน่อนะครับสีอมชมพูนะครับผม นะครับสรรพคุณก็เหมือนข่าทั่วๆไปนะครับผมแต่ว่าเอกลักษณ์ของเขาคือ อ่าเป็นนะครับข่า กินหน่อนะครับ อ่าปลูกไว้สำหรับทานหน่อนะครับโดยเฉพาะนะครับผมข่าพันธุ์นี้นะครับจะ ไม่ฉุนมากนะครับ หรือภาษาอีสานไม่รู้จะภาษาไทยผมก็ไม่รู้จะเรียกยังไงครับแต่ว่าภาษาอีสานเขาเรียกว่ามันไม่หึนนะครับมันไม่หึนมันไม่ฉุนเยอะเนาะเอาเป็นว่าไม่ฉุนเยอะนะครับกินไม่แรงไม่ฉุนเยอะเหมือนข่าจำพวกข่าเหลืองนะครับที่ใช้หัวไว้สำหรับนะครับ ต้มยำต้มต้มแกงนะครับผมตัวนี้นะครับอ่า สำหรับ ทานหน่อนะครับผมทานหน่อนะครับกินกับอ่าลวกจิ้มน้ำพริกหรือว่า ลวกจิ้มกับลาบนะครับผมอร่อยมากนะครับผม กินไม่ฉุนมากนะครับผม นี่นะครับผม และที่สวนของเรานะครับตอนนี้นะครับมีนะครับหน่อพันธุ์นะครับ พร้อมนะครับแบ่งปันนะครับสำหรับท่านที่นะครับสนใจ นะครับก็สามารถนะครับคอมเมนต์นะครับเข้ามาสอบถามนะครับหน่อพันธุ์กับทางสวนของเราได้นะครับผมนะครับ ผมนำเข้ามาตอนนั้นนะครับราคาโอ้แรงเหมือนกันนะครับผมตอนที่เขาบูมแรกๆนะครับผม ต้นพันธุ์ของเขาน่าจะ แพงมากนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผม drop ลงแล้วนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ข้อมูลเชิงลึกลึกๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามา สอบถามกับทางสวนของเราได้โดยตรงนะครับผม นะครับ ยินดีนะครับแบ่งปันนะครับ นะครับสินค้าของเรานะครับมี ต้นพันธุ์ของเรามีพร้อมที่จะแบ่งปันและก็พร้อมที่จะขุดส่งให้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่รักในการเกษตรและก็อยากทำเกษตรและก็อยากปลูกนะครับอ่า มีพร้อมขุดให้นะครับวันต่อวันเลยนะครับขุดสดๆเลยนะครับแล้วก็พร้อมส่งสดๆนะครับวันต่อวันนะครับเราจะขุดวันต่อวันนะครับเราจะไม่เก็บไว้นะครับเราจะไม่ขุดเก็บไว้นะครับ เราจะขุดส่งวันต่อวันขุดส่งนะครับตามออเดอร์นะครับที่ท่านต้องการนะครับผม นี่เลยครับผมนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าปลูกนะครับ และก็ยังติดกระแสนะครับอ่าต้นๆของพืชเศรษฐกิจอยู่นะครับผม ข่าแดงเกษตรใหญ่นะครับผม นะครับ ฝากไว้นะครับผม และที่สวนนะครับยังมีนะครับพืชเศรษฐกิจอีก หลายอย่างนะครับผมที่ผมยังนะครับไม่ได้อ่าแนะนำนะครับให้เพื่อนๆอ่าชมแล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆฟังนะครับก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับผม เราก็ อ่า จะค่อยนะครับแนะนำนะครับไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับว่ามีพืชตัวไหนบ้างนะครับที่น่านำไปปลูกแล้วก็น่าเอาไปต่อยอดนะครับขยายพันธุ์ไว้อ่า ต่อไปนะครับผม นี่นะครับจำเอกลักษณ์ได้นะครับผมนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ รับชมเก่าแล้วก็เข้ามารับชมใหม่นะครับจำเอกลักษณ์ของเขาไว้นะครับผมนี่นะครับหน่อเขาจะเป็นสีแดงอมชมพูนะครับนะครับเอกลักษณ์นะครับ หน่ออวบนะครับ อวบใหญ่นะครับ รสชาติออกเกือบหวานเลยนะครับผมบอกเลยนะครับเกือบหวานนะครับผม ต้มนะครับจิ้มน้ำพริกโอ้โหอร่อยมากนะครับจิ้มน้ำพริกจิ้มลาบนะครับผม ต้นก็จะเป็นต้นลำต้นใหญ่นะครับสีน้ำเงินเข้มนะครับผม นี่นะครับ ยาวนะครับ สวยนะครับ สวยนะครับ ติดอันดับต้นๆนะครับ ของข่าเลยนะครับ ผมนะครับ อย่าลืมนะครับ หาไปปลูกนะครับ ติดสวน ติดบ้านไว้นะครับ หารับประทานกันนะครับ ผมสำหรับข่าแดงเกษตรใหญ่นะครับ ผม ปลูกไม่ยากนะครับ ผมวิธีการปลูกก็ปลูกไม่ยากนะครับ ผม นะครับ ผมว่าน่าจะมีลิงก์แนะนำแล้วนะครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับ แนะนำนะครับ วิธีการปลูกนะครับ หรือจากฟังคร่าวๆก็ ครับนำข่านะครับอ่าเมื่อท่านนะครับ ได้ข่าไปแล้วนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ อ่าหนึ่งหลุมนะครับนี่สำหรับหนึ่งหลุมนะครับ ผมทำไว้นะครับสำหรับหนึ่งหลุมนะครับ ที่จะปลูกลงหลุมนะครับ ผม เราก็จะขุดดินลงไปนะครับอ่าประมาณนะครับสิบถึง สิบห้าเซนนะครับ เราจะไม่ขุดลึกมากนะครับ ผมนี่นะครับอ่าผมจะตั้งแล้วผมจะบอกนะครับ นี่วิธีการปลูกเห็นรอยเขาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่รอยที่เป็นสีชมพูนะครับ เราจะฝังแค่ประมาณนี้นะครับ ผมนี่นะครับ นะครับ ประมาณสิบถึงสิบห้าเซนนะครับ ผมแค่นั้นนะครับ นี่นะครับ รอยฝังนะครับ ผม นี่ตัวหนึ่งหลุมนะครับ อ่าหนึ่งหลุมในการปลูกนะครับ แล้ววิธีการปลูกเราก็จะอ่าตัด ตัดรากตรงนี้ของเขาออกหมดนะครับ ผมเราจะเหลือไว้นิดหน่อยนะครับ ผมนะครับ แล้วเราก็ประมาณนะครับหนึ่งอาทิตย์แรกเราก็ หนึ่งอาทิตย์แรกเลยว่าเจ็ดถึงสิบวันเราก็จะรดน้ำนะครับ ทุกวันนะครับ เช้าเย็นนะครับ ผมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สังเกตดูนะครับ ใบของเขานะครับ ถ้าใบเขาไม่เหี่ยวไม่เฉานะครับ เราก็อ่ารดวันเว้นวันหรือว่าสองวันรดทีหนึ่งก็ได้นะครับ ผมแสดงว่าเขาอ่าติดแล้วนะครับ ผมนี่นะครับ วิธีการปลูกนะครับไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ผม หลังจากที่ปลูกไปได้นะครับหนึ่งเดือนนะครับอ่าเขาเริ่มติดแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มนำปุ๋ยคอกนะครับ มาอ่าโรยรอบนะครับ หลุมสมมุติว่าตรงนี้เป็นหลุมเนาะ อ่าตั้งต้นข่าไว้เราก็จะโรยนะครับ รอบหลุมต้นข่านะครับ แล้วเราก็จะ พรวนดินแล้วก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่นะครับ แล้วก็ รดน้ำนะครับ แล้วก็ถ้ามีฟางหรือว่าแกลบนะครับ ก็เอามาคลุมหน้าดินไว้ได้เลยนะครับ ผมแล้วก็ รดน้ำไปเรื่อยๆนะครับอ่าอย่างน้อยก็ถ้าไม่ได้จริงๆก็สองวันต่อหนึ่งครั้ง หรือทุกวันก็ยิ่งดีนะครับ ผมนะครับ ผ่านไปนะครับประมาณนะครับห้าถึงหกเดือนนะครับ เขาก็จะเริ่ม แตกกอขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับ ผมตามที่ผมเคยปลูกมาแล้วนะครับ ผมนี่นะครับหน่อตาของเขานะครับ ตาดีมากนะครับ ผมนะครับ ผมเอานะครับ ฝากไว้นะครับ ผม พืชเศรษฐกิจอีกหนึ่งตัวนะครับ ผมสำหรับเพื่อนๆนะครับ ท่านใดนะครับที่รักในการเกษตรนะครับอ่าหรือว่าพึ่งขุดสระขุดคลองโคกหนองนาใหม่ๆยังไม่มีนะครับพืชตัวไหนที่จะนำไปปลูกนะครับ ก็นะครับลองทดสอบเอาข่าแดงเกษตรใหญ่ของเรานะครับ ไปปลูกดูนะครับ ผมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากพี่น้องไว้แค่นี้แหละครับ ผมฝากไว้กับข่าแดงเกษตรใหญ่นะครับ ผมนะครับ สงสัยอะไรข้อไหนก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ โดยตรงกับทางสวนของเราเลยนะครับ ผมหรือจะติดต่อโดยตรงกับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ศูนย์ นะครับผมนะครับ รับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจากไปแล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ